มาทำความรู้จักหนังสือไร่ของผองสัตว์หรือ Animal Farm ฉบับของสำนักพิมพ์ Nanmeebooks กัน Animal Farm หรือไร่ของผองสัตว์ เป็นวรรณกรรมเสียดสีสังคมทรงคุณค่าที่ยังสะท้อนการเมืองได้ทุกยุคทุกสมัย เรื่องราวเริ่มต้นขึ้น เมื่อเหล่าสัตว์ไร่แมนเนอร์ถูกเจ้าของปกครองอย่างไร้เมตตา จึงลุกขึ้นมาขับไล่มนุษย์ออกไป และเปลี่ยนให้ไร่แห่งนี้กลายเป็นไร่ของผองสัตว์ ที่สัตว์ทุกตัวมีความเท่าเทียมกัน แต่แล้วพวกหมูที่มีสติปัญญามากกว่าสัตว์อื่น ก็เริ่มขึ้นมาจัดการเรื่องต่างๆในไร่ โดยเฉพาะหมูที่ชื่อนโปเลียน ซึ่งได้วางแผนการบางอย่างไว้ในใจ Animal Farm ฉบับ Nanmeebooks วาดภาพประกอบโดยคุณกองแตงเกรบอง
สวัสดีครับ คนช่วยกินทิงเกรบัน ยินดีที่ได้รู้จักทุกคนนะครับ
คุณกรองแตงเกรบอง เป็นนักเขียนและนักวาดภาพประกอบหนังสือเด็กชาวเบลเยียม มีผลงานหนังสือเด็กมาแล้วกว่า 65 เล่ม ปัจจุบันผลงานของเขาได้รับการตีพิมพ์และแปลไปแล้วในหลายประเทศ สามารถติดตามผลงานอื่นๆได้ที่เพจ Facebook และ Instagram กองแตงเกบอง เรื่องราวจะเป็นอย่างไรต่อไป ติดตามได้ในไร่ของผองสัตว์ Animal Farm ฉบับภาพประกอบสีสี วางจำหน่ายแล้วที่ร้านหนังสือชั้นนำทั่วประเทศ